มากครับ นะครับ และลำ
ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องสมาชิกทุกท่าน พี่น้องชาวโคราชทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม เดี๋ยวนี้นะครับ จะเป็นคลิปนะครับอัปเกรดนะครับผม หลังจากที่เราบินลำนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือส่งงานจบงานเสร็จนะครับผมอาการที่สั่นเขย่านะครับผมให้กลับมาบินนิ่งนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ โดยที่ชุดไฟนะครับของเดิมยังใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่มีต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ควรจะต้องเปลี่ยนนะครับ เกิดเหตุการณ์ที่ของมือหนึ่งแล้วตัว ยกพิษจะพังเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าผมเจอน้อยมากๆนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราบินเสร็จ test เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราจะ นี่นะครับ แต่งชุดหางนะครับ ให้เป็น3เบสนะครับผม เพิ่มความหล่อความเท่เข้าไปนะครับ ด้วยนี่นะครับ นี่ใบแต่งนะครับผม ข้อดีของเฮลิคอปเตอร์ที่เป็นหาง brushless ก็คือตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ นอกจากหางของเขานะครับที่นิ่งนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีกลไกนะครับ เหมือนระบบเดิมนะครับผม ระบบก่อนหน้านี้จะมีกลไกนะครับ ไม่สายพานก็จะเป็นเพลานะครับผม แต่นี้จะไม่มีเลยนะครับ เป็นการปล่อยรอบโดยตรงที่มอเตอร์นะครับ และมอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless ที่มีเขาเรียกว่า รอบที่คงที่นะครับ การทำงานของรอบที่คงที่ดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ อาการหางที่นิ่งแบบนิ่งมากๆนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ดูแล maintenance ง่าย เพราะไม่ได้มีกลไกจุกจิกใดๆ ไม่ได้มีข้อต่อ ไม่ต้องกังวลเรื่องลูกปืนแตกอะไรมากมายนะครับผม มีเพียงมอเตอร์นะครับ เราหมั่นเช็ค ถ้ามอเตอร์ไม่มีหิน ไม่มีอะไรเข้าไปขัด ลวดทองแดงข้างในไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ สมมุติถ้ามีหินเข้าไปแล้วมอเตอร์มันหมุน ลวดทองแดงมันจะถลอกนะครับ ถลอกมากๆ วานิชที่เคลือบไว้มันหลุดออก ทองแดงมันก็จะช็อตกันนะครับผม จะทำให้มอเตอร์พังได้นะครับ อันนั้นจะทำให้หางทำงานได้ไม่สมบูรณ์ ก็แค่เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ง่ายมาก เพราะมีน็อตไขอยู่ข้างหลังแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง นี่ครับ ความสะดวกของเฮลิคอปเตอร์หาง brushless และแถมยังแต่งได้ด้วยนะครับ เราจะแต่งเป็นใบพัด3เบส แล้วเดี๋ยวเราไปบิน กันนะครับผม นี่ครับ หลังจากแต่งนะครับ ก็พอเราแต่งนะครับ แล้วก็ เช็คค่าต่างๆที่ตัวลำนะครับ ก็พร้อมที่จะไป test ได้เลย เพราะว่าลำนี้นะครับ เซตละเอียดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านการแก้ไข นะครับ อาการเรียบร้อยหมดแล้ว นะเราไป บินหล่อๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้อง ดัดแปลงนะครับผม เพราะว่าอันนี้เป็นใบค่าย เป็นใบของค่ายเขานะครับ แต่โดยหลักการแล้วนะครับ มันสามารถใส่ได้ แต่เราต้องดัดแปลงใส่ลงไปเท่านั้นเองครับผม ก็ทำไม่ยากนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นพวกชุดกลไก สมมุติว่า ชุดโรเตอร์เนี่ยที่เป็นแบบ 2 เบส2ใบพัดนะครับ ใบหาง2ใบพัดซ้ายกับขวานะครับ แล้วถ้าเราต้องการที่จะ แต่งนะครับ แปลงให้เป็นโรเตอร์แบบ3เบสนะครับ ใบหาง3เบสนะครับ เราต้องซื้อชุดโรเตอร์ของ3เบสซึ่งหลายตังค์นะครับผม แต่ถ้าเป็นฮอหาง brushless เนี่ย เราสามารถแต่งได้ด้วยงบหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งแบบ ใช้งบน้อยมากๆครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราไปบินกันเลยนะครับผมว่าอาการบินจะเป็นยังไงนะครับ ลุยกันครับเพื่อนๆ สวยๆครับสำหรับ Huey Szie480 ลำนี้นะครับ เบสขนาด 370 นะครับผม ไปครับ ครับผมนี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ สวยๆเลยครับผม โอ้โห หล่อขึ้นเยอะนะครับ นะครับ ที่เหลือก็เป็นการ test บินนะครับ เพราะว่า นี่ครับ เช็คปรับค่าต่างๆนะครับผมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไปลุยกันได้เลยครับผมไปส่งขึ้นฟ้ากันนะครับ ครับเพื่อนๆนี่นะครับ เราก็ทำการนะครับ เปลี่ยน หางเป็น3ใบพัดนะครับ เป็น3เบสเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ถึงสนามแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาบินทดสอบกันเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูความ หล่อของเขานะครับผมนี่ครับหล่อขึ้น เยอะเลยนะครับผมโดยที่งบประมาณทำถูกมากๆนะครับผมอันนี้เป็นข้อดีของหาง brushless นอกจากหางเขาจะนิ่งนะครับ เขายังสามารถแต่งเบสหางได้ง่ายนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนชุดโรเตอร์นะครับ นี่นะครับ
ยุงกัด <chuckles>
นี่นะครับผม หาง3เบสสวยๆนะครับผมแต่งนะครับผม แต่งใบหางเป็น3เบสนะครับ แล้วมีลวดลายนะครับผม ตารางหมากฮอต ใบสีเหลืองด้วยนะครับ เดินทางสวยๆกันครับ โอ้ยอดหญ้ายอดหญ้า เบรกปึ๊บนี่ หล่อขึ้นเยอะนะครับผม นั่นแหละยอดหญ้า โอ้โห แล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรด้วยนะครับ ปกติเวลา เฮลิคอปเตอร์นะครับ ถ้าเราต้องการแต่งหางเป็น3 blade 4 blade เนี่ย เราต้องซื้อชุดโรเตอร์ของมันนะครับ tail rotor นะครับผมมาเพื่อแต่งนะครับ แต่อันเนี้ยทำง่ายมากเลยนะครับผม นี่นะครับ หล่อขึ้นสวยขึ้นแต่แบบงบน้อยมากครับผมบอกเลยว่างบหลักร้อยครับ นี่ครับผม โอ้โห หางแบบสวยขึ้นเยอะครับ เดี๋ยวดูด้านนี้บ้าง นี่ เดี๋ยวลองลูกเล่นวงกลมเลข8นะครับ ปึ๊บ นี่วงกลมนะครับ ยกลำขึ้นหน่อย นี่นะครับ นิ่งกริปนะครับผม หาง brushless ข้อดีของเขาเลยนะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับ ความนิ่ง เห็นไหมครับ เพราะว่ารอบปล่อยรอบตรงที่มอเตอร์มันค่อนข้างเสถียรนะครับผม อันนี้ เลข8เนาะ เราก็เล่นหางได้นะครับ ในขณะที่เราเล่นโหมดวงกลมเลข8เราก็จะปัดหางเองนะครับ โอเค เวลาเรากลับมาโหมด normal เขาก็จะเบรกปึ๊บ เรียบร้อยครับผม สวยงามมากครับเพื่อนๆ ลำใหญ่ด้วยนะครับ ลำไม่ได้จิ๋วนะครับผม ไม่ได้เล็กนะครับ อันนี้ใหญ่กว่า 450 นี่นะครับ ไซส์ของเขาคือ 480 นะครับ ไซส์ blade ใช้ blade 370 นะครับผม จะใหญ่กว่า 470 อยู่ 10 นะครับ 10 mm นะครับผม ยินดีมากครับ เห็นไหมครับ นิ่งมาก แยกลำได้เลยสบายๆครับ บินนิ่งมากครับผม และลำนี้นะครับ เป็นลำที่เซตละเอียดมาแล้วด้วยนะครับผมเซตละเอียดให้ test บินแล้วก็อันนี้ลูกค้าต้องการอัปเกรดนะครับ หางเป็น3ใบพัดเห็นไหมครับ ยังรอครับ นี่นะครับผม สวยๆเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ มาเล่น RCN ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ